สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตการแข่งขันรายการที่ลีกเกาหลีใต้ได้มีการแข่งขันกันในขณะนี้ ก่อนที่จะมีการเปิดลีกของจริงกันครับ ซึ่งรายการล่าสุดก็คือรายการโคโวคัพนั่นเอง ซึ่งวันนี้ทีมของวิภาวีก็คือฮุนได ซึ่งวิภาวีได้ร่วมทีมนี้เป็นฤดูกาลที่ 2 แล้ว วันนี้ต้องมาพบเจอกับทีมของเมกาวาตีก็คือทีมเรดปาร์คนั่นเอง ซึ่งวันนี้ในรอบชิงต้องบอกเลยว่าฮุนไดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ค่อนข้างเหนือเลยทำให้สามารถเอาชนะเรดปาร์คมาได้ 3-1 เซตแบบสุดมันสุดปัง ซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับว่าฟอร์มของสาวไทยของเราอย่างวิภาวีสีทอง หลายๆ คนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงยังคงได้เซ็นสัญญากับทีมฮุนไดเป็นฤดูกาลที่ 2 เพราะว่าฝีไม้ลายมือของเธอนั้นไม่ธรรมดาแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ วันนี้วิภาวีครบเครื่องในทุก skill เลย เกมบุกก็บุกได้เมื่อขึ้นมาอยู่หน้า ก็สามารถทำแต้มได้อยู่เรื่อยๆเลย บล็อกก็ได้ในขณะที่เกมรับนั้นต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ ต้องขอยกนิ้วให้เธอเลยจริงๆสำหรับเกมรับไม่ว่าจะเป็นเกมขุด เธอก็สามารถขุดบอลได้อย่างยอดเยี่ยมทำเอาคู่แข่งท้อกันไปเลยครับสำหรับฮุนไดก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมที่สุดปังจริงๆครับ ทั้งวิภาวีแล้วก็ผองเพื่อนของเธอ